อ่ะโอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT 11 กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้จะบอกว่ามาแนะนำ comp ก็ไม่ใช่แล้วผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับสำหรับ comp Ghostly Senna นะ แต่ในคลิปนี้เป็นเกมที่ผมเล่นชนะด้วยเลือด 100 เว้ย เห็นเลือดผมปะไม่แพ้สักตาเว้ยไอคลิปแบบ perfect game จะจัดอะก็เดี๋ยวจะมีวิธีการเล่นยังไงสำหรับ comp นี้ก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม ก็เปิดไปที่เรื่อง Augment นะครับ ตอนนั้นแอบลุ้นคือแบบออกมาเป็นAugment ไฟวินเทจให้หน่อยได้ไหมอยากเล่นแมงกะจวดอะแต่ลองรีดูก็ ไม่เจอเลยนะครับ โคตรเซ็งเลย โอ้ยเศร้าจัดเลยตอนนั้นก็คืออยากเล่นจะจัดเลยไฟวินเทจแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน อันนี้ก็เลยหยิบมาเป็นไอตัดฮิวนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ทำตัดฮิวนะ ในเกมนี้นะ โอเค ต้นเกมก็ตั้งบอร์ดเป็น หาตัว2ดาวมาลงนะครับ อะไรก็ได้2ดาวเล่น save เลือดแล้วก็ค่อยไป roll เวล6หาเซนนานะครับ แล้วจะบอกไว้ก่อนนะในคลิปนี้มีคนเล่นเซนนาอยู่ประมาณ 18 ล้านบ้านอะหยอกหยอกหยอกมีเล่นอยู่ 3 บ้านอะ <laughs> แต่ผมเป็นคนที่โชคดีไง แล้วแบบโชคดีแบบจัดๆด้วย จะบอกว่าโชคดีก็ไม่ใช่ดิบอกว่าเล่นเก่งแล้วกันเออผมเป็นคนที่เล่นเก่งสุดแล้วกันนะ <laughs> ไอ้เชี่ยกระดากปากว่ะ นี่ผมก็เจอเป็นเซนนาแล้วนะครับ เจอเป็นเซนนาพร้อมแจ็คเลย แล้วก็เอาเซนนามาลงแทน คือสแลม IE ไปด้วยกะแบบกูเล่น AD แน่นอนเกมนี้นะ ถ้าเกิดไม่เล่นแบบเซนนาก็จะกะจะไปเล่นแบบแอสไปเล่นไคสะอะไรเงี้ยนะ แต่คือตั้งใจจะเล่นโกสลี่แน่นอนครับ ต้องรีบๆเล่นไงเดี๋ยวมัน nerf <laughs> เพราะเขาแม่งโคตรจะเก่งเลยเว้ยตอนเนี้ย โอเค ก็ตั้งบอร์ดประมาณนี้นะครับ ต้นเกมเป็น2 snipe แล้วก็2 bruiser นะ คือเล่นยังไงก็ได้ครับต้นเกมถ้าเกิดมีตัวอะไร2ดาวก็เอามาลงนะครับพยายาม save เลือดไปเล่นช่วงเวล6อะครับ ก็เป็น encounter นะครับของเนโกะเนโกะจะแถม dupe เล็กให้เราอันหนึ่งนะ กับ item นะนี่ผมก็เล็งๆไว้คือผมอยากได้เป็นไอ้นี่เว้ยเป็นดาบนะครับ หรือไม่ก็กะจะทำกุนซูด้วยแหละ ก็น่าจะอยากได้ล็อตนะครับตอนนั้น นี่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมหยิบอะไรไปนะ แต่ว่าได้เลือกคนสุดท้ายครับ ไม่น่าจะเหลืออะไรให้เราเลือกนะ <laughs> หรือไม่ก็หยิบมาเป็นดาบ หรือไม่ก็หมัดก็ได้ครับเอ้ยแต่เหลือดาบนะ หรือว่าเราจะได้ดาบเนาะผมจำไม่ได้ ใช่ไหม นั่นไงมีคนวิ่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคหยิบมาเป็นผ้าคลุมแทนนะ เพราะว่าได้อิงชาโดด้วย ตอนนี้อิงชาโดเรามีอยู่2ตัวละ ได้เป็นไอ หมีมาก็ เป็นอิงชาโด3แล้วเจอเป็นเซนน่าไง คือแบบคนเล่น 18 ล้านคนน่ะแต่เซนน่าออกที่ผม โอเคอันนี้ก็ตั้งบอร์ดครับเป็น Ink Shadow 3นะแล้วมันเป็นไอเทม Fury ด้วยไงผมก็เลยอยากรีบตั้งเป็น Ink Shadow นะครับโคตรจะเก่งเลยไอเทม Fury เนี่ยต้นเกมคือได้มานี่แบบ save เลือดได้ดีจะจัดเลยเว้ยเป็นไอเทมของ Ink ที่ผมชอบเป็นอันดับต้นๆแล้วนะ Fury เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวไป scout ชาวบ้านเขาสักหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้เล่น story นะ อันนี้ก็ story ยังไม่รู้เล่นอะไร หยิบ dupe มาด้วยน่าจะ reroll นี่ก็มี dupe ด้วย อ๋อ dupe ได้จากไอ้นี่ในวงนะครับ โอเคนี่ก็อันนี้เหมือนจะเป็นอิงเหมือนกัน แต่อันนี้แน่นอนครับ Ghostly แน่นอน ดูจากทรงแล้ว <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนี่เหมือนพี่ชายเขาจะมาติ๊กที่ผมด้วยนะว่าแบบเอ้ยมึงแย่งกูเล่นทำไมวะ เนี่ยมาละมาละ แล้วพี่แกก็มาติ๊กเซนหน้าผมไปเห็นปะ <laughs> แล้วถ้าจำไม่ผิดอีกทีนี่คือพี่แกแตกแปะเลยนะโคตรหยาบอะ ตอนนี้เราก็ win streak มายาวๆเลยนะครับ stage 2ยังไม่แพ้ใครเลยด้วยพลังของ Ink Shadow Fury ของเรานะครับ แล้วก็ได้เป็นเซนน่ามา 4 ตัวแล้วนะตอนนี้ คือตอนแรกผมตั้งใจจะไม่ได้เล่นเซนน่าเลยเว้ย คือตั้งใจจะไปเล่นแอดไปเล่นไคสะไง แต่เซนน่าแม่งออกเยอะเหลือเกินอ่ะ แล้วผมก็เลยต้องไปแย่งไอ้พวกคนที่เขาจะเล่น มาเล่นเองอ่ะ เพราะว่า มันออกเยอะเนาะ ก็เลยขอหน่อยแล้วกันนะเพื่อน I'm sorry bro <laughs> จำเป็นจริงๆนะครับ โอเค นี่ผมก็ตั้งเป็นโกซี่จริงๆผมไอ้นี่ผิดครับทุกคน ไม่ควรจะเอาไอ้หมีออกนะ เพราะมันเป็นอิงนะ ผมลืมนะ อันนี้ผมลืมจริงๆ แล้วผมก็สแลมมาเป็นไอ Ionic Spark นะครับ เพราะว่าจะให้ผีมันไปกัดแรงๆนะ Ghostly นะครับ damage มันเป็นเวท ก็เลย slam เป็น Spark ไป มาเลือกเมนชิ้นที่2นะครับ แอบเล็งไว้เป็นอิงเหมือนกันนะ spat อิงนะ แต่ว่าไม่ได้จะเอานะครับ เพราะว่าเราเล่นแค่3อยู่แล้ว เราไม่ได้จะเล่นอิงเยอะ ก็เลยรีไปดูครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลย ก็เลยจำใจต้องหยิบเป็น Cybernetic Bug มานะครับ เพิ่มเลือดให้ตัวที่ใส่ไอเทมนั่นเอง ตอนนี้ก็หาตัวอิงครับ roll เวล6แล้ว แล้วผมดูดิผมเจอเซนน่ารัวๆเลยเว้ย คือตอนแรกก็ไม่ได้กะจะเล่นหรอก แต่มันออกเยอะแบบนี้ผมก็ต้อง roll เวล6แล้วแหละ เออเซนน่าแม่ง6ตัวแล้วอะขาดที่แค่2ตัวผมก็3ดาวแล้วโอ้ผมมี dupe ไง แล้วคนอื่นแม่งก็เล่นอะแล้วผมก็มาแย่งมันเล่น <laughs> โคตรโคตรไอ้นี่เลยโคตรจะแบบไปกีฟชาวบ้านเขาเลย แต่ก็นะ เราก็เล่นตาม spot เราอะเนาะ เราจะไปไอ้นั่นไม่ได้หรอก อันนี้มันใน rank ด้วย ก็เลยต้องเล่นนะครับ นี้เดี๋ยวผมก็น่าจะ roll หาเซนน่ายาวๆแล้วช่วงเวล6นะครับ พอเซนน่า3ดาวแล้วผมก็อัพเวลครับ ตอนนี้ก็ยังไม่แพ้ใครนะครับ เดี๋ยวมา roll กันต่อหาเซนน่านะครับขาดแค่2ตัวเอง ผมว่ายังไงก็ฮิตเว้ย คนอื่นฮิตทันเปล่าไม่รู้แหละ แต่ที่รู้ผมฮิตแน่นอน <laughs> โอเค roll ครับ ได้เป็นเอท็อก2ดาวมานะ ตอนนี้บอร์ดเรานี่ค่อนข้างจะแข็งนะครับ เพราะว่าตัว2ดาวโคตรจะเยอะ และเซนน่าเราก็มีของด้วย อันนี้ผมก็ต้องถอดไอตัวบูเซอร์ออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าจะเอาเป็นไอ้นี่ลงไอ เคสเทลินนะครับ ให้เซนน่ามันมี snipe นะ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเซนน่านะครับ ไม่รู้ว่าหมด pool หรือยังหยอกหยอกหยอกยังไม่หมดหรอกเหลือเยอะแยะ มาเลือก item กันนะครับ อันนี้เหมือนจะอยากได้เป็น เบลปะแล้วเบลเป็นเซนน่าด้วยไง ไม่รู้ว่าจะมีคนหยิบหรือเปล่านะครับ เบลเซนน่าด้วย เท่ากับผมขาดเซนน่าแค่ตัวเดียวเองนะเว้ย ถ้าเกิดผมได้เซนน่าตัวนี้ไปนะตอนนั้นนะ ใช่ไหม แล้วเพราะว่าผมมีเบลอยู่ที่ไอตัว โคโบโกะด้วยอ่ะ เราจะทำเป็นไอ้นี่ได้นะครับ เป็นวอร์มอกได้อ่ะ เฮ้ยไม่มีใครเอาเซนน่าจริงอ่ะ โอเคเลยอย่างนี้ผมก็ฮิตชิลละ อันนี้เหมือนมีคนจะเอานะ แต่ว่าไม่ทันผมนะครับ ผมออกมาก่อนต้องขออภัยด้วยนะครับ น้อง ขอโทษว่ะ เท่ากับผมขาดเซนน่าแค่ตัวเดียวเอง เพราะผมมี dupe ก็ต้องน่าจะ roll ต่อแล้วครับ น่าจะใส่สุดเลยนะ เพราะว่าผมจะรีบเก็บตังค์ด้วย รีบฮิตรีบเก็บตังค์นะครับ เจอไหมเอ้ยแล้วเจอเป็นมอร์กาน่าด้วยแม่งโคตรไฮโลเลย <laughs> โคตรดีแล้ว เจอเป็นอามูมูแต่อามูมูเราไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าผมไม่นี่แหละ ผมตั้งใจจะเล่นเซนน่าแล้วไม่ได้ไปเล่นแอดอะไรละ roll เลย อันนี้ใส่หมดนะครับ มีเท่าไหร่ เจอแล้วไง แล้ว dupe เลยไง เซนน่าเซนน่าอะไรล่ะ เซนน่า3ดาว stage 35กับคนเล่น18ล้านคนในห้อง <laughs> แต่ผมเป็นคนฮิตไงเล่นเก่งวะ <laughs> ไอ้เล่นเก่งอะไรดวงดีเฉยๆหรอกเราอะ มันก็ไม่ได้ว่าเชิงดวงดีอะไรหรอกครับ เราก็เล่นไปตามเกมนะ เกมมันให้อะไรมาเราก็เล่นนะเราก็เล่นตาม spot เรา โอเค นี่ผมก็เจอเป็นอ้อยด้วยนะครับ เป็น Encounter นะ อันนี้ไอ ชื่ออะไรนะลักจะให้ item support มา ไม่ใช่ item support เด็ของโบราณปะอ๋อ support ครับขออภัย item support มาให้เรา ใช้ได้3 turn นะ แล้วผมก็ขายไอโคโบโกะทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอ อีอ้อยผมมัน2ดาว <laughs> อ้อยผมมัน2ดาวแล้วก็เลย slam มาใส่ของให้มันแทนนะครับ slam มาใส่ของให้มัน ก็เลย ถอดของมาใส่ให้มันแทน ลิ้นพันไปถึงไหนวันนี้ต้องขออภัยด้วยพอดีเพิ่งตื่นแล้วลิ้นพันอีกแล้ว <laughs> ขออภัยอย่างแรงนะครับ ก็หน้าตาบอร์ดเราก็เป็น4 Ghostly แล้วนะตอนนี้4 Ghostly 3 อิงนะครับ อันนี้ผมก็เก็บตังค์ยาวๆแล้วไม่ได้ roll ไม่ได้อะไรแล้วครับ ไปเล่นเวล9เลยชิวๆ Stage 3ผมก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ตอนนี้ win streak ยาวๆเลย หน้าตาบอร์ดก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมติ๊กเป็นเซนนาไว้นะ จะได้ครบ comp นะเผื่อให้คนดูดูนะว่า comp มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราไปเวล9เจอเป็นอูเดียก็อูเดียมาแทนแจ็คนะครับ โอเค แล้วก็ใส่เป็นลิงแทนด้วย ประมาณนี้ อันนี้ก็เก็บของหน่อยครับ ตอนนี้ก็จะเวล7ละ turn นี้ผมก็น่าจะเวล7เลยนะครับ แล้วก็น่าจะลงเป็น ลงอะไรอะลงชิ้นเนาะ เป็น5 Ghost นะครับ เหลือแค่เคนนะตอนนี้ ได้เคนมาเราก็จะเป็น6 Ghost เรียบร้อยแล้ว แล้วบอกเลยว่า6 Ghost นี่โคตรปีศาจนะครับ อันนี้ผมก็ slam เป็นอันนี้เป็นใบเอ้ย slam เป็นอะไรล่ะ slam ผ้าให้ไอ้อ้อยไปแทนนะครับ แล้วก็ทุบของมาออกตรงสายซะด้วยไง ได้เป็น GS มาเลยนะครับ โคตรดี หน้าตาบอร์ดประมาณนี้ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นลิงนะครับ อันนี้ผมน่าจะคิดอยู่ใส่อะไรดีวะ ใส่ลิงแล้วกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับบอร์ดผม ก็ชนะยาวๆครับบอกเลย มาเลือก augment ชิ้นสุดท้ายกันนะครับ ก็ combat แล้วครับ มันน่าจะ combat ล้วนเลย เพราะว่าผมฮิตทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ไม่น่าจะอยากได้ econ ได้อะไรแล้วนะครับ ก็เลือกมาเป็น Mother นะ อันนี้ก็ combat ล้วนเลย ผมก็น่าจะเวล8แล้วหรือเปล่า นี่ผมพิมพ์บอกเขาหน่อยว่ามี3 dupe เพื่อนต้องฮิตแล้วแหละ <laughs> บอกไอ้คนนั้นนะครับ เพราะว่าที่มาติ๊กเราตอนต้นเกมนะ ก็เลยต้องฮิตสักหน่อยแล้วเพื่อน3 dupe อะไม่ฮิตได้ไงวะ ขึ้น8เลยไหมอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับว่าผมขึ้น8 turn ไหนน่าจะเป็น turn หน้านะครับ turn นี้ผมก็ชิวๆ อันนี้ก็มา scout board เขานะครับว่าเจอเซนน่าหรือยังนะเห็นปะเขาใกล้จะฮิตแล้ว แต่ spot เขามันไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ผม ต้องเสียใจด้วยเขาน่าจะแพ้ <laughs> หรือไม่เขาก็กดยอมไปเลยนะ เพราะว่า econ หมดอะตังหมดอะ roll หาเซนน่าไม่ฮิต เพราะว่าเซนน่ามันออกที่ผมหมดแล้วไง เซนน่าเขาไม่ฮิตแล้วเขาก็น่าจะกดยอมแตก8ไปนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมน่าจะขึ้น8แล้วนะ turn นี้ใช่ไหมเรียบร้อยนะครับขึ้น8มาก็อุ๊ยเจอลิงเลยไง ไอ้โคตรไฮโลนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลงเป็นลิงนะครับถ้าเกิดผมเจอเคนผมก็จะเอาเคนมาลงก่อนนะเพราะว่าเราจะได้เป็น6 Ghostly นะครับ โอเคเจอชิน2ดาวนะครับอันนี้ก็เก็บตัว4บาทไว้ให้โอกาสเจอเคนแล้วเจอเป็นไฮโลเจออูเดียด้วยดูดิไอ้เหี้ยเกมนี้มันผมดวงโคตรดีอะเมื่อกี้ใครสะ2ดาวเราไม่ได้ซื้อนะเพราะผมเล่นเซน่าแล้วเจอเป็นลิงแล้วไงก็น่าจะเอาไปแทนลิงเอ้ยเจอเป็นเคนเอามาแทนลิงพูดผิดนะครับขออภัยลิ้นพันซะแล้วเล่นไวเกินพูดไม่ทันนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะโอเคเดี๋ยวมาเลือกของกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเจอเป็นอูเดียถ้าเราได้อูเดียตัวนี้นี่บอกเลยว่าอูเดียเราแพ้แล้ว โคตรจะปีศาจนะครับ ผมก็ไม่ได้เลือกอยู่ดีนะเพราะว่าผมอยู่ที่หนึ่งเลย ยังไงจำไม่ได้แล้วครับว่าหยิบอะไรไป น่าจะหยิบเป็นของรอทำให้อูเดียหรือเปล่านะครับของ fighter พวกเกาะพวกธนูอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ยังไงหยิบเป็นอะไรดี น่าจะหยิบเกาะนะครับน่าจะหยิบเกาะใช่ไหมใช่แหละ โอเคอันนี้ก็รอทำของไอ้ fighter ใช่แล้วผม slam เป็นผ้าใส่ของอ้อยไว้ด้วยแล้วเอาเกาะไปแล้วก็จะได้ทำเป็นกากอยนั่นเองใช่ใช่อันนี้ลืมนะครับ ก็ทำเป็นกากอยให้อ้อยไป แล้วก็ขยับลงมานิดนึงให้กากอยได้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพราะว่าไอตัวฝั่งนู้นมันจะมาเล็งอ้อยตัวเดียวนะแล้วกากอยมันก็เอฟเฟกต์มันก็คือถ้าเกิดยิ่งมีตัวมาเล็งมันเยอะตัวที่ใส่ item อะแล้วมันจะได้ทำให้เกาะเพิ่มขึ้นนั่นเองผมพูดอะไรวะงงปะวะ <laughs> ก็คือถ้าเกิดมีตัวมาเล็งอ้อยเยอะก็อ้อยจะเกาะเยอะขึ้นนั่นแหละง่ายๆนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไป scout คนอื่นนิดนึงอันนี้ก็มีบาทด้วยแล้วฮิตทำเค้นนะครับแต่บาทเพิ่ง2เมื่อกี้อันนี้ก็เหมือนจะเล่นโกซี่เหมือนกันปะเอานี่ไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นดากอนลอดเฟก โอเค มาตอนนี้ก็ยังไม่มีบ้านไหนนี่ล้มเราได้นะครับก็อย่างที่บอกเลยคลิปนี้ผมชนะเลือดร้อยนะ <laughs> โคตรปีศาจนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับเก็บตังค์ขึ้น9สำหรับตีคลิปนี่ได้ของมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยได้ของมา2ชิ้นเอง เกมนี้มันแจกของค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าคนอื่นเลยก็เลยไม่โหดด้วยและ comp เรามันไม่ได้ใช้ของเยอะด้วยไงเพราะว่าโกซี่มันได้ damage จากผีอยู่แล้วอ่ะมันไม่ได้ใช้ของเยอะอะไรขนาดนั้นนะเนาะ ก็เลยแบบสบายเลยเกมนี้อันนี้ผมก็ใกล้จะขึ้น9แล้วขึ้นเลยเหรอโอเคขึ้นไปเลยนะครับลงเป็นลิงไปนะเพื่อ tempo นะครับเราจะ win streak ยาวๆนะครับถ้าเกิดไปรอขึ้น turn อื่นอาจจะแพ้ก็ได้ก็เลยแบบเอาสักหน่อยเว้ยเพื่อ content tempo ไปเลยแล้วกันขึ้น9ไปเลยนะครับการันตีชนะชิวๆ ก็ไปแล้วนะครับ คนที่เล่นเซนน่าเหมือนเราที่มาติ๊กตอนต้นเกมนะครับ อันนี้ผมก็ roll ครับ หาเคน2ดาวนะ หาเคนหามอกน่า2ดาว แต่จริงๆจะไปเล่นเวล10แต่มองว่าบอร์ดเราทำบอร์ดเราให้มัน cap ดีกว่านะ เวล9ก็น่าจะโอเคแล้ว ไปเล่นเวล10น่าจะโลภเกินนะครับ อย่างที่บอกเลยผมเล่นเอาคอนเทนต์อะเกมนี้คือ ยังไงผมก็ top 4แน่นอนอะก็เลยแบบถ้าเกิดได้คอนเทนต์เลือดร้อยมาก็บอกเลยมันก็จะมาเป็นคลิปนี้แหละ <laughs> ที่คิดตอนนั้นนะ โอเคก็หาครับตอนนี้ก็หาอูเดียหาลิงให้ได้2ดาวครับ ชิวๆ ก็เรียบร้อยนะครับ top 4เรียบร้อยแล้ว แล้วเจอเป็นเคนเยอะเหลือเกินนะ แต่ว่าไม่เอาครับเคนไม่ใช่ตัวแบกเราเนาะ อันนี้ผมอยากได้อูเดียมากกว่า อูเดียเป็น carry รองเรานะครับ เป็น fighter carry รองเรา อันนี้เจอเป็นลิงนะครับ roll ไหมหมดตัวไม่เจอนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไร บอร์ดเราไม่น่าจะมีใครล้มได้แล้ว เพราะว่าบอร์ดเรามัน cap จะจัดเลย คนอื่นของก็น้อยด้วยแหละห้องนี้เนาะ ของมันก็น้อย comp อื่นมันใช้ของเยอะด้วย ส่วนโกดลี่มันไม่ได้ใช้ของเยอะขนาดนั้นนะครับ อันนี้มีโอเคมีสตอรี่กับมีดา duelist นะนี่เจอเป็นหมีข้างนั่นเอง แต่ไม่แน่คณามือเรานะครับ <laughs> ก็มีคนไปแล้วอีกหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้ก็หยิบของมาได้มาเป็นสเตอร์แลกนะครับกะเอาไปใส่ให้อูเดียนะ อูเดียเราขาดแค่ดูดเลือดแล้วตอนนี้ 3 คนสุดท้ายนะครับ คอนเทนต์ชนะเลือดร้อยของเราก็จะประสบความสำเร็จ ซึ่งมันประสบไปแล้วทุกคนก็น่าจะรู้ <laughs> โอเคก็ roll ครับหาอูเดียโอเคฮิตเป็นมอร์กาน่านะครับ หาอูเดีย2ดาวครับ ลิง2ดาว แต่ว่าเราจะใช้อะไรแบกก็ได้นะ ใช้ลิงก็ได้ ใช้อูเดียก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน อยากเล่นตัวไหนก็ใส่ของให้ตัวนั้นเลย สำหรับ comp นี้นะครับ แต่ผมมองว่าอูเดียมันเก่งกว่านะ อูเดียมันถึกนะครับ ลิงมันก็ได้ damage แหละ ถ้าตัวแท้งเราไม่ได้หนาขนาดนั้น ผมว่าเล่นอูเดียก็ไม่แย่นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบตัวแท้งเราหนาจริงๆก็เล่นลิงก็ได้ครับ ชิวๆ มาครับรอบตีคลิปรอบนี้ผมก็น่าจะอยากได้ของเป็นดูดเลือดให้ไอ้นั่นนะครับอูเดียนะ แต่น่าจะไม่ได้นะครับ โอเคไม่มีเลย น่าจะหยิบเป็นรีเดมมานะครับ เอารีเดมมาช่วยฮิวก็ได้ นิดนึงก็ยังดีนะ เอามาฮิวเอามาใส่ให้ชินนะครับ มันชื่อชินหรือเชนวะนั่นแหละ เอามาใส่ให้นะครับ เพื่อจะได้มีฮิวสักนิดนึง เล็กน้อยก็ยังดี โอเค หน้าตาบอร์ดเราก็ประมาณนี้ อันนี้ก็โลครับ หมดตัวเลย หมดตัวหาอูเดียนะครับ เจอไหมเจอตัวหนึ่งละ อูเดียแพ้ละ ยังไงเจอลิงโอเคฮิตลิงนะครับ ฮิตลิงมาแล้วโตต่อปะไม่เจอ โอเค ไม่ทันนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่แพ้นะ เลือด100นะครับ ตึงๆ มาครับ2คนสุดท้ายถ้าผมฮิตอูเดียได้ก็เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ผมก็ไม่น่าจะแพ้แล้ว แต่ท้ายเป็นเคนซึ่งไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วอะกะทำเคน3ดาวได้มั้งตอนนั้น <laughs> ถ้าเกิดแบบ ไม่ชนะจริงๆนะก็ทำเคนก็ได้ อันนี้เหมือนเขาจะเปลี่ยนบอร์ดแล้วนะครับ เปลี่ยนบอร์ดไปเล่นบอร์ด legend แทนละ ตอนนี้ตอนแรกเขาน่าจะเล่นเป็นเซนน่ามานะเอาเซนน่ามาถือของแล้วก็มาตั้งบอร์ดเป็นพวก อิเลียแล้วก็ไก่นะครับ แต่ของมันน้อยอย่างที่บอกเลยห้องนี้ของมันน้อยนะครับ บอร์ด legend ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ มันใช้ของเยอะนะครับบอร์ด legend นะ แล้วมันต้องรวยด้วย ซึ่งเขาก็ไม่ได้รวยเท่าไหร่นะ ก็น่าจะโดนเรา แล้วก็เซนน่ายิงไปตรงนั้น เลือดเขาเหลือชีวิตเดียวด้วยนะครับ ตอนนั้นเขาแพ้ผีเรานะ รอบที่แล้วนะ แต่โตะเหมือนจะมาข้างหลังได้นะครับ แต่ว่าไม่น่าจะพ้นตรงนั้นนะ ไม่พ้นอ้อยแล้วนะครับ อ้อยเราโคตรถึก2ดาวเองนะ ด้วยพลังของโกสลี่ครับ ปล่อย damage เรื่อยๆก็เรียบร้อยนะครับ ผีกัดวิญญาณหลอน <laughs> ก็ชนะไปเลือด100นะครับ เรียบร้อยเลยห้องนี้ เป็นเซตนี้เกมแรกเลยที่ผมเล่นชนะเลือด100ได้นะครับ แล้วเขาก็พิมพ์ GG มา ผมก็พิมพ์ GG กลับไปนะข้างบน ซึ่งไม่รู้ว่าเขาไปชดหรือเปล่านะไอ้คำว่าขอบคุณนั่นนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ชนะเลือด100เกมแรกในซีซั่นนี้ โอเค ขึ้น Plat ไม่ใช่ขึ้น Plat ดิขึ้น M แล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะครับในคลิปนี้ผมก็เล่นขึ้น M ไปละ หน้าตาบอร์ดก็อย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วเลยครับ ไปย้อนดูกันได้นะ แนะนำ comp นะครับ มีอยู่ 5 comp ที่ผมใช้เล่นเป็น EP 2 นะครับ มี EP 1 ด้วยก็ลองย้อนๆไปดูได้ ยังไงคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่แล้วครับ ขอตัวลาไปก่อนนะ ลิ้นพันซะแล้ว <laughs> ทำไป2คลิปแล้ว เริ่มจะเหนื่อยแล้วครับ ขออภัยด้วย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ